สวัสดีครับ สวัสดีครับ ครับ มองโลกในแง่ดีไว้พี่
ใช่ เพราะแต่ไปไกลอยู่นะเพราะปีแล้วผมก็วิ่งอยู่
อ๋อ ดีครับพี่
ขอเสียงนักวิ่งทุกท่านเลยครับ แจ็คเอาอีกรอบสุดท้ายให้ตัวติดเอาอีกเอาอีกแอดออนหัว อีก16ครั้ง สู้ ฮู้ฮู้ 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 เหนื่อยกว่าเดิมอีก
วอร์มตอนนี้วอร์มก่อนนะทุกคนพอดี
ซ้อมเท้าเท้าหัว
น่าจะใกล้แล้วอีก5 นาที
fast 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 fast
วอร์มก่อนวอร์มก่อน
หายใจลึกๆไว้ แจ็คเอาอีกโจ้ 5 4 3 2 1
2 กิโลนะทุกคน เหนื่อยมาก โหดู วิวอ่างเก็บน้ำด้านซ้ายนะทุกคน ตรงนู้นเป็นภูเขานะ เดี๋ยวเราต้องเลี้ยวซ้ายนะทุกคน ไปกันหมดแล้วนะตอนนี้ โอ้ นี่น่าจะอันดับหนึ่งนะ มองโลกในแง่ดีไหมพี่
ใช่ แต่ไปไกลอยู่นะเพราะปีที่แล้วผมก็วิ่งอยู่
อ๋อ นี่เขากลับกันมาแล้วนะเนี่ย
ใช่
ยอดเลย
แล้วก็คิดว่ามันไกลอะ
ครับ
กลับมาแล้ว
จานบุญมานะ จานสวัสดีครับ สุดยอด จริงนะจานบุญมาเนี่ยนะ60กลับตัวแล้วนะ สู้ๆสู้ๆไปเรื่อยๆ กลับตัวด้านหน้านะทุกคน ครับ รอทุกคนตอนนี้ กลับตัว5 โล เลยครึ่งทางนะ โหเหนื่อยมาก ไป นี่น่าจะ pacer 90นะ ครับ ครับผม นี่จะเป็นวิธี sweeper นะทุกคน ไป6 โลแล้ว สู้ต่อ เรื่อยๆนะเดี๋ยวข้างหน้าจะเป็นวิว อ่างเก็บน้ำขากลับนะทุกคน โอ้บรรยากาศโคตรดีเลยทุกคน วันนี้แดดไม่ออกเลยนะเมฆบังอยู่นู้น โหลมโคตรเย็นอะตรงเนี้ย อากาศดีมากเลยนะ นี่แฟนดานะ อยู่นู้นกับกางเกงสีม่วง ข้างหน้าอีกประมาณ100 เมตร ตามไม่ทันนะ โอ้วิวสวยมาก ชี้พระอาทิตย์หน่อยเด้
ขอน้ำหน่อย
โลสุดท้ายทุกคน ไปเรื่อยนะแดดออกแล้ว
ใจ
เพื่อครับ สวัสดีครับ ถึงแล้วทุกคน นี่ครับ เด็กครับพี่ มาแล้วทุกคน ครับ ครับผมครับ อย่าดมก่อนเลย <laughs> อ่ะ โอ้ถึงจนได้ทุกคน
นี้เท่านั้นที่ฉันต้องการ
โอ้จะมีพิซซ่าด้วยนะทุกคน
เปียกเนี่ยวางไว้เนี่ย จับเขาบอกจะกินที่นี่ ใช่กินกันก็คุยกันว่าเดี๋ยวจะกินที่นี่
หน้าที่ยังไม่ได้นอน กล้องโกโปร
ครับ
ไม่นอนแล้ว
ยูทูบเบอร์ใช่ไหมครับ
ครับผม ถ้าอยากได้สวยต้องนู่นเลยนะ ปัดไฟเปิดแบบแฟลชพร้อม เอาไหมต่อคิวนะถ้าจะถ่าย
เดี๋ยวได้ถ่ายก่อนแล้วเดี๋ยว
อ่ะ คืองานแรกนะถ่ายสตูเลย <laughs> คู่หน่อยครับพี่ขอคู่หน่อยครับ
เอาออกเอาที่ออก
เอาเลยเอามาให้
หวานมาก
หวานไหม
หวานมาก หายบินนะ
ข้าวต้มอ่ะอยากกินข้าวต้ม แล้วต่อแถวนะ
หรืออะไร
หมูสะเต๊ะตรงนู้น น้ำเต้าหู้ก็น่ากินนะ แต่เดี๋ยวกินข้าวก่อนค่อยไปเอา โหน่ากินมากทุกคน ครับ
นะครับให้กับนักวิ่งนะครับโอออชายนะครับ
หวาน
ต่อไปนะครับเป็น โออหญิงนะครับ คุณปริญญา มั่งชัย
ขอกินแบบเซ็กซี่เซ็กซี่นะกินแตงโมแบบเซ็กซี่
ขอเสียงปรบมือครับ
สุดยอดแล้วครับ
แอนขนาดนี้ แอนขนาดนี้ เขิน
รุ่นนี้ยังเขินอีกเหรอครับ <laughs> โอเคนะเดี๋ยวนะหนึ่งสอง หนึ่งสอง โอเคครับ
แอนสู้ไม่ไหวเลยอ่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
20ขอเสียงปรบมือให้กับ 60 ปีหญิงครับ
ครับ
ต่อไปนะครับรุ่น 10 กิโล
บอมวิ่งกี่โล
วิ่งเท่ากันลงงานแรกไง
5 โลอ๋อ
ชายนะครับรุ่นอายุ
อุ้ยเมื่อกี้
5 โลแต่ไป11โลแล้ว
30 ถึง 39ปีลำดับที่ 5 ได้แก่
ใช่งงมาก
คุณพิทักษ์ครับ
ทำเวลาก่อนพี่
คุณพิทักษ์ไวยรา
ได้ไหม
เข้า 30ไม่ทันเพราะว่าเขาเอาแค่ overall 10
ชนะครับ ลำดับที่ 5 ก่อนนะครับ
ไม่เอาให้ต่ำกว่า30เวลา
อ๋อ
อ๋อ30ก็เพชร
ใช่
Active Pace นะครับพร้อมเงินรางวัล 2,000 บาทนะครับ นี่คือโฉมหน้านะครับผู้ได้รับรางวัล 10 กิโลเมตรหญิงนะครับลำดับที่ 5 นะครับได้แก่
ใช่ใช่กลับแล้วโอเค
คุณธีรฉัตร
สุดๆเลยนะ
ทะวงนาครับคุณธีรฉัตร
งานแรกหลังจากที่ เทมาสองงาน
ลำดับที่ 5 นะครับ
<laughs> แล้วเป็นงานแรกนะโอเคทุกคนบ๊ายบายครับเจอกันคลิปหน้านะ